หมอกกำลังลงเนาะ กล่องนึงเราย่อซื้อๆหาคนยังเอาไล่ให้จะกวดเขาก่อนเนาะ
เจ้าเพื่อเอาน้อยแท้ ค่อยเอาหมดเลยค่อยเอาหลายคนค่อยหลายเนี่ย
หมดเลยไม่ตู้ เออมามา จะกินตัวปิ้ง เออ ทอดเอาแซ่บเด้ ทอดเอาแซ่บขนาด เอาอันข้าวปลาตัวบไดปิ้งให้เขาเด้
<laughs>
สบายดีตอนเช้าทุกคนมื้อนี้พบกับน้องอูแล้วเนาะพบกับช่องน้องอูล้องซานมื้อนี้น้องอูกับตุกสิพากันไปตลาดเนาะตลาดล่องซานยามเช้าตลาดแคมทาง ตอนนี้หมอกลงเต็มเลยเนาะ อากาศหน้าหนาววงตุกจะองศา มึงเป็นบ่ ไม่ดู เบิ่งอากาศกันเนาะจากองศาเนาะ18
ตัวสิเป็นจ้า
อากาศ18องศา
เดี๋ยวไม่ศูนย์องศา
สิพากันไปตลาดก่อนเนาะ ไป
ไป ว้าหนาวขนาด
ไปเบิ่งว่ามันมีอย่างแน่เราจะไปซื้อของกินมากินเนาะหลังจากนั้น หลังจากที่ไปซื้อของกินมากินแล้วก็สิไปส่งตุ๊ก เมือเฮือนเนาะไป
อ้าว
ลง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 
จะได้เดินไปหรือเนี่ย
มันหนาว เนี่ย
เย้ยกันเล็กกว่าวัยรุ่นอีก <laughs> อืม
ได้แล้ว
ไป
ไป หมอกเต็มเลย
ไปแล้วไปวัดเดียว <laughs> อ้าหมอก
เย็นมากเลย
อยู่นี่แจ้งอะอยู่ในบ้านยังมืดกว่านี่
ฮะ
อยู่ในบ้านยังมืดกว่านี่
ไม่บอก
เออ
นี่พวกหมอกเต็มเลยไหม หมอกเต็มเลยหน้าหนาวให้หนาวว่ะ มาไปเบิ่งตลาดบ้าง
นี่เป็นทางเข้าไปในบ้านเวิร์ก
โอ้มึงไหม พวกหมอกมัน เต็มตลาด
สวยงามเลย จ้า
หมอกกำลังลงเนาะ เย็นมากเลย
ป้าเย็นข้าขนาดเลยเหรอ
บอกแล้วไปบอกแล้วว่าใส่อัน โจ๊กไข่ยาวเสือ
ป้าเลยไง หลีกทางเขาหน่อย
โอ้พี่ ถ้ายาวการเนาะ
อืมแม่นละ
วันนี้พ่อจะมาส่งการวะ
บ่
พ่อจะส่ง
มื้ออื่น
พูดจัดเหรอ
เออมื้ออื่น นี่คือขัว น่า หนาวมาก เข้าทางที่ยังมืดเลยเนาะไม่เห็นทาง ฮะ เออ มาถึงตลาดแล้ว ไปเจอก็ได้
ซื้อได้ไหมแก เราก็จอดรถอยู่นี่เนาะเพราะว่าแล้วรถหลาย
แต่เราไปนี่
ลงก่อน เธอน่าต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาตอนนี้
ไป หนาวสุด
แต่ว่าตลาดนี้บ่ฮู้ว่าซีนสิหยังบ่ว่าหาซื้อซีน
ๆลืมเด้อ
แต่ว่าตลาดนี้อันตัวเก่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เลยแบบวางขายเอาสินะแบบมันเป็นแบบนี้ มีพวกผักพวกปลาพวกอะไร เออแม่บอกให้ซื้ออันผักอันปลานั่นเป็นปลากระสัง
ปลากระสัง
แต่ว่าไม่รู้ซีนหยังบ่ อันนี้ข้าวปลาปลาเลย
เออราคาจะซื้ออันเท่าเด้อ
อัน2,000
เอา2,000
เออกินบ่
กินดิ
ซื้อแล้วไปแช่ตู้เย็นไว้ให้มันแข็งๆบ่
ไว้กินทอดๆนี่นะจะเสีย
ซื้อแล้วไปตู้เย็นไว้ให้มันแข็งๆแล้วไปทอด
อืม
ซื้อไอ้บอล เปเนี่ยต้องไปเจ ตัดเธอ ตามอ่ะ เบิ่งซีนก่อนเด้อ
เออ
ซีน แล้วก็เนี่ย
บ่มีปลาค่ะ
มีแต่ซีนหมูอ่ะมื้อนี้ ซีนอันซีนงัวบ่มีว่ะ
ของข้าน่ะ
แก้วแวว
เออ
อยากได้ชิ้นงัว
โอ้สิงัวอยู่ตลาด เมื่อคุณแม่
ได้เมื่อมีวะ ได้เมื่อมีวะ
ปลากระสังนี่ก็เหลือค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาปลากระสัง แยกมาเนื้อแยกมาโลค่ะ เอาปลากระสังหรือปลานิล
นี่ว่าเอาปลากระสัง
อันนี้ก็ปลากระสังตัว
นั่นเหรอ
แม่น่ะแม่น อันนี้มันปลากระสังว่ะ
นั่นเหรอ
บ่ปลานาเขื่อนเออปลานาเขื่อนได้
ปลานิล เอาบ่เอาปลานิลดีกว่าปลากระสังวะ
ปลาธรรมชาติในนี่
โลเขาเดี๋ยวไป
ปลา
เจ้าสอง
จะซ่อง
อืม
เงินมีเงินเท่าเดิม
เงี้ยพอครึ่งโล เงินในโทรศัพท์สิ
เออบ่เดี๋ยว ตัวนี้บ่ฮอดโลติเนาะ
ยัง
เอาลองตัว ทุกคนเครื่อง นี่โล22,000ปลานิล เออเอาตัวนี้แหละพอดี
15
เออมาพอดี <laughs> พอดีเงิน
เงินอยู่ในโทรศัพท์
เตะ ซื้อปลาให้แม่น้องตุ๊กเนาะปลาอันนี้เขาจะเอิ้นว่าปลานิลปลาธรรมชาติโลหนึ่ง15,000 15,000ก็ประมาณ50กว่าบาทเงินไทย นี่เบิ่งปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ
2 โลบ่
ตัวนี้ฮอดโลปลายบ่ติเนาะ
เออ
อือ
โลกับ2 โลแหละ
ไป ส่วนหลายแต่ปลาธรรมชาติ ผัก ลูกเน้นค่ายผัก มันบ่มีอะเด้อเว้ยแต่ว่ามันก็มีเป็นพวกผักพวกอันนั้นนะแต่ว่าอยากได้อันที่มันเป็นซี้นงัว หลายกว่าเพราะว่ามื้อนี้มันบ่มีซี้นงัวมันมีแต่ซี้นหมู ทานนี่เขาเจ้าก็ขายบักเผ็ดค่ะ
เจ้าจะซื้ออะไรไป
ซื้อแล้วกินเนาะ
สุดยอด สุดยอดเลย
สุดยอดเลย พอเด้อกล่องนึงพอเด้อ กล่อง 2,000มาแท้ เออ
เออกล่อง2,000นะ
เอาบ่เอา
เอากล่องหนึ่งหากล่องหนึ่ง
โอ้ย โอ้เดี๋ยวนี้ย่างทักค่อยดี <laughs> ย่างเอง
โอ
ก็ยังฟ้าเลยเนาะ
แล้ววัน้นี้ <laughs> เอากล่องนึงเราย่อซื้อๆหาคน
เจ้าคือเอาน้อยแท้
นะ
ยังเอาไล่ให้จะกวดเขาก่อนเนาะ
ค่อยเอาหมดเลยค่อยเอาหลายคนค่อยหลาย
หมดแล้วไม่ตู้ เออมาเอามาเอามา
แน่เออ
เอาซ่องกล่อง
ไม่เท่าเอาเสื้อโทงมาเพิ่นก้อน
ตู้เอาซ่องกล่องไอ้กล่องนึงเนาะ
สามแม่
เอา ฮะ
สามกล่อง5,000
กะฮันแหละ
อันใดมี
เดี๋ยวว่าแบ่งกันหนนะผู้นี้จะเอาสองกองเขากองนึงเขากินอยู่เขาอยู่เดียวกินน้อยเดียวเด้
ฮะ
ทางนี้กอง2,000กอง2,000ถึงจะ ถึงเงินไทยจะบ้านไว้พิมพ์เอาไอพิมพ์บุญไอพิมพ์พารถเบอร์จ้ะ
กูต้องไว้เงินบาทคนเรานะ
บอ
หอมบัวบ่เอาว่าซั่นน่ะเอ้ยนี่มีมื้อนี่
ไลน์ให้ FC คนเบิ่งว่ามันถึงเท่าเดิมนะ
เออกับกูเนาะ
เอ้ยก็มาเบิ่งละแม่นี่น่ะ
แจกเนาะ
โอ้ยเสียว
อันนี้ไปแกงใส่ปิ้นก็ได้
เออเอา
เออ
คั่วก็ได้
อืม
สมน้ำหน้าแน่ อ้างแต่อยากซักเครื่องเวียกละบ่
เลยต่อ
ไม่ตู้
เขาขายบ่ทันแล้ว
เพิ่น
เมื่อกี้พาตอนหนึ่ง
สองวันใจน่ะ
เมื่อกี้พาที่ไหนก็พาเขาก็เราคุยเย็นต่อ
เอาซะ
ก็อะไร
เอาซะนะ
เอาให้เอาอีกสองกองอันนี้เป็นสามกอง อ๋อของมีตู้บอกได้หลายออกไหม
โอ้
คนใส่กระเป๋บอกง่ายๆเนี่ยมา
บ่แม่นพักแกงซุปบ่
เล็กเนี่ยมาครับ
2,000ซะ เดี๋ยว
ต้องให้เป็นกองเป็นกองได้สามกอง5,000 5,000ก็ตกคือประมาณเกือบว่า20 บาทแต่บ่ฮอด20 บาทเนาะเพราะว่าช่วงนี้ค่าเรทเงินมันขึ้นก็ประมาณ10ปลายกว่าบาท
เออสามกอง
สามกองเอาเอออะเอาใส่กันเลยใส่เลย
เธอจะออกหรือ
ฮะใช่ก็จะออก
ชอบว่าข้อเยอะก่อน ข้อเยอะแกงใส่ของ
เลาะซื้อ ทางนั้นก็เป็นตลาดได้เดี๋ยวซื้อ
อันนั้นพักแกงโป๊ะ พักแกงโป๊ะ
ฮะ
เออ
5,000ในตู้ปลูกเองว่ะ
เออเอาพูดเองบ่ได้พูดน้ำบ่ได้พูดเดินน่ะ
ไม่เท้า
ไม่ได้หดน้ำเลย
ไม่เท้า
ปลูกอยู่ที่เดียวคือไม่ได้หดน้ำ
อย่างน้ำตานี่
เอาอันนั้นอีกพอขนาด
นี่ผา พรกัวจี้
แกเก่งกว่าสาวสูงอีก
เออ
บออะไรพอดีแหละการนั่นก็พูดเรื่อง <laughs> โอ้เจ้าโอ้เจ้า ไป
ไป
อุ้ยรถหลายเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอเค มันเกะกะไปย่างไป ซื้อมะกอกบ่
ใส่เดี๋ยวบอก
ฮะ
ได้ตำมะ
เอาไปตำใส่อัน มะฮุ่ง
บอก
จ้ะ นี่ก็สิมีผักหลายๆอย่าง อุ้ยสลีเอาบ่
ก็ไม่รู้
พอเดี๋ยวของ
5,000ยังห่อน่ะลูกเอามายืน
5,000 เออ เอา2ถุง เอา3ถุงซะจะค่อยไปปั่นในตู้ได้
เออ
เออ อ่ะ 15,000เนาะ
เออ
เฮาสิซื้อไปปั่นในตู้ได้จังค่อยนะ
เฮ้ย ไป
อ่ะ
เขาเอ้ย ใจ
เจอเด้อไป
มาเรียห่อ
หนาวไหมตุ๊ก
หนาวไม่ดีเปิดติดซื้ออะไรเงี้ย
ฮะเสีย ซื้อวะ อุ้ยอันนี้มาเกี่ยง ตลาดมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตลาดยามเช้า หมอกมันกำลังลงฟ้านี่กัน ซื้อวะ มีบ่ล่ะ
ซื้อห้าทางโค้งไงเต่า
ซื้อห้าทางโค้งวะ ไป เขาสิไปซื้อข้าวปลาปลาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เขาซื้อแล้วเขาสิเอาไปแช่ซองแข็งไว้เพื่อแบบให้มันแข็งๆแล้วเขาจะค่อยมาทอดกินมันยังแซ่บมีบ่วะข้าวปลาปลาเออมีนี่เดี๋ยวเขาไปซื้อโอ้ซื้อข้าวปลาปลาแด้ โอ้เพิ่นปิ้งแล้วมันสิพองๆแบบนี้เนาะ
เอาตัวปิ้งตัวนึ่งไหมคะ
จะกินตัวปิ้ง ทอดเอาแซ่บเด้ ทอดเอาแซ่บขนาด เอาอันข้าวปลาปลาตัวบ่ได้ปิ้งให้เขาแด้
เอาตัวนี้เนี่ย
โดยเป็นสีเดียวได้ขนาดบ่มีสีขาวว่ะ
ไม่ใช่นี่เนี่ย
สีขาวบ่มีว่ะ เออเอาให้เฮาแด้อันขายอันเท่าเด้อเกาะ
แม่ส่งค่ะ
3 อัน 5เลยว่ะ บ่ได้เอา3อัน เอา3อัน แล้วค่อยปิ้งเอาเองเด้อ เมื่อเนาะหนาว <laughs> นี่
เป็นวัดเหรอ
อ้าวมีเอาตังค์เหรอ
นั่นแหละ
โอ้
เอาเพิ่น
มีเงินถั่วว่า
สิมัวเยี่ยมมีได้เฮาก็ได้
นี่เรามาปอตาเลย
อันนี้เป็นเต้าหู้
อะไรมึงอยู่
อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้
ก็เราไม่เนี่ยปอตากูจะต้องเนี่ยจ่ออ่ะ
บ่ต้องจับเพิ่น
กูจะจะไม่เนี่ยนะ
<laughs>
咋个包的？哦，
มาขายทุกมื้อว่ะ
我来，嗯，我那钱包，我就我你着哟。
ทีแรกเขาว่าจะมาซื้อซีนหมูซื้อซีนอัน ซีนนั้นแต่บ่ได้
老公去查了，不要了，我背路去查。我要背路去查，我就我念的有。
ควาย
มีไหม ตุ๊กมีเงินน้อยบ่
พี่จะไปเจ้ามามันจะไป50ตัว
แม่นเออ ตัวนี้เพิ่นบ่มีเงินถอนให้เรา นี่ บรรยากาศตลาดยามเช้าก็สิประมาณนี้เนาะของแต่ก่อนนั้นตลาดเพิ่นจะเฮ็ดทางไว้ในหั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นแบบบ่ให้ขายแล้วเพิ่นมาขายอยู่ทางนอกทางสิแล้วก็ สิมีพวกผักพวก มีส่วนหลายก็มีผักหั้นแหละหลายกว่าหมู่เป็นพวกผักแต่ว่าซี้นนั้นเขาเจ้าสิขายอยู่หั้นส่วนหลายเขาเจ้าจะค้าแต่ตอนค้าตอนเช้า ค้าตอนเช้าส่วนแลงส่วนหลายตอนแลงบ่ได้ค้า ได้บ่ไปเมื่อ
หาสิไปซื้อฮันนี่ตอนนั้นเนี่ย
ซื้อวะ ไปบ้านเราค่อยเมื่อเนาะ นี่น้องอูก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะหลังจากที่ไปตลาดมาซึ่งไปตลาดกันน้องอูไปประมาณ 6:30 เนาะอากาศก็หนาวหนาวแต่ว่าตอนนี้หันแดดออกอะเนาะนี่แดดออกละ อันน้องอูไปกับน้องตุกเนาะเพราะว่าตุกหัน มานอนนำน้องอูก็เลยพากันไปตลาดแล้วไปถ่ายคลิปอยู่ตลาดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ประมาณนั้นแหละน้องอูไปตลาดกับบ่มีหยังตลาดกับมีผักมีปลามีซี้นอันเดียวประมาณนั้นแล้วก็ หลังจากที่ไปตลาดมาแล้วก็ไปส่งน้องตุกเมือเฮือนเนาะแล้วน้องอูก็มาเปิดร้านขายเครื่องแล้วก็มานึ่งข้าวเนาะแต่ว่า ร้านก็เปิดแล้วแล้วเนาะแต่ว่าเครื่องก็หมดละแต่ว่ามื้อแลงจั่งสิไปซื้อเครื่องอันมาขาย นี่ ประมาณนี้เนาะ นี่น้องอูก็อยู่คนเดียวกะ เหงาๆ <laughs> แต่ว่ากันมาแล้วเป็ดอันไก่หันอันป้าดาวเพิ่นเกลือให้แล้วเนาะอันบ้านนั้นน้องอูจังสิไปเกลือมันอีกตอนสวยคลิปนี้น้องอูก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อกะเบิ่งเด้อว่ามื้ออื่นน้องอูสิปิดร้านไปถ่ายคลิปอยู่ทางใดก็ถ้าทุกคนติดตามช่องน้องอูได้เนาะ